ชิมดู
อร่อยมาก
ชิมตรงไหนก่อนนะ
สวัสดีค่ะวันนี้ช่อง To Yo Channel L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  วันนี้อยู่ในช่วง ช่วง To Yo on
ด้วย
ทัวร์ <laughs> วันนี้เราจะไปที่ เราจะไปที่ บางแสนนะครับ
ทำอาหารทะเลกัน
มาหาอาหารทะเลกันกินนะ เนื่องจากว่า ไม่ได้กินอาหารทะเลตั้งนานนะฮะแต่จริงๆก็แค่เมื่อวานนะฮะไม่ใช่นะเราเล่น <laughs> อ่าวันนี้จะมาร่วมเดินทางกันไปบางแสนนะฮะ ถ้า พร้อมแล้วก็ไปเดินทางด้วยกันเลย เสียงอาจจะดูเหนื่อยๆนะฮะ ค่อนข้างง่วงอยู่หน่อย อาจจะหลับนะฮะ วันนี้ก็ จะหลับแล้วเหมือนกัน โอเคป่ะ อ่าแล้วตอน <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอเทคใหม่เทคใหม่ ว้าแล้วตอนนี้ฮะ เราก็ มาถึง
สวัสดีค่ะ
ท้ายายลินก็ตื่นแล้วนะ นะฮะแล้วก็
เราจะไป เขาสามมุก
จะไปเขาสามมุกนะครับ เดินทางไปที่นั่นนะครับ
หนึ่งยังไงครับ
เราจะมาชิมบางจากกันนะฮะ
นมจาก
เออหนมจากนะฮะ หนมจากนะฮะ
แล้ววันนี้นะคะ เราจะไป
ทำจากมะพร้าวแล้วก็
ดูลิงดู ไปกินข้าว
เอออย่า spoil อย่า spoil อย่าให้ผู้ชมไปดูเองดีกว่า อ๋อนี่ฮะ มันดูอาจจะดำๆหน่อยอ่ะถือกล้องให้หน่อยสิ
ครึ่ง กระบาลสองกระบาล
เออถือตรงๆถือเออเออเราเราจะลองชิมดูนะฮะ
น้องเอาไหม
อืม อ่ะ ชิมดู
อร่อยมาก
ชิมตรงไหนก่อนนะ
ตรงไหนก็ได้เลยอร่อย
อืม อืม เหมือนเหมือน เหมือนโมจิอ่ะ เหมือนมันเมโลเออเหนียวเหนียว เป็นไงบ้าง ไม่เคยกินนะครับ เหมือนมะพร้าว มันทำมาจากอะไรครับ
มันทำมาจากมะพร้าวแป้งแล้วก็กะทิ
อ่า ว่าแล้ว
เอ้ยคือไปไหม
อืมลิงกินเป็นไหม
เอาคืนเอาคืน เอาคืน
อ่าคือ กิน
พี่โยเซฟพี่โยเซฟเคยกินหรือเปล่าเนี่ยทำไมถึงอร่อยจัง
นี่อร่อยนะเนี่ยไม่หวานอร่อย
ไม่พี่ก็ไม่เคยกินนะฮะ ก็อร่อยนะ
ขอกินหน่อยได้ไหม
นะ
<laughs>
ไปเลยคือ เขาสามมุก
อ่ะอืม แวะกินของข้างทางก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวไปกินร้านอาหาร ครับ อืม ไป ไปดูต่อกันเลยป้า นี่ไงลิง
น่ากลัว
กลัวมันเกาะหน้าต่างอ่ะ
ว้า
อ่าโอ้ลิง โขลงลิง
ไอ้ที่เขามาทำ challenge ป้องกันกล้วยวันเนี่ยใช่ป่ะ
ไม่ไม่น่าจะใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่ ใช่ป่ะ ใช่เหรอ โอ้โห ลิงเต็มเลย
โอ้ยไม่ปิดกระจกนะโอ้นี่อ้วนมากเลยดูตูดแดงเชียว
โอ้โห ลิง ลิงแต่ละตัว
มาบังเนี่ย กลัวลิงเกาะ
ไหน <laughs> ลิงลิงสีดำ <laughs> หมาเนี่ยนั่นน่ะหมา <laughs> ตอนนี้ถึง เอ่อ วังมุกนะฮะ เป็นของขายเพียบเลยนะฮะ
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงเว้ย กลัวซื้อเหรอ กลัวมาซื้อเหรอ
นี่ ของขายเต็มเลยนะฮะ ตอนนี้นะฮะเราก็อยู่ที่ร้านวังมุกนั่นเอง เออวังมุกนะฮะ ก็เดี๋ยวเราจะมาทานข้าวกันที่นี่นะฮะ แล้วก็ตรงนู้นฝั่งนู้นจะเป็นทะเลนะฮะ แต่ไม่เห็นนะไม่เห็นนะมีคนเยอะอยู่ นั่งไม่ได้ริมนะฮะ อาจจะไปให้ดูนะฮะ โอเคครับ เดี๋ยวรออาหารมากันนะฮะ ไปเลย และตอนนี้ก็อาหารก็มาแล้วนะครับ เป็นไงบ้างยูริน อร่อยไหม
อร่อย
เออ อร่อยนะ อร่อยมากเลยด้วย อืม
อร่อยก็กุ้งตัวใหญ่มาก
รู้สึกถึงทะเลแล้วก็ได้กลิ่นทะเลด้วย
อันนี้เขาไปโดนเหยียบที่ไหน
ใช่ อร่อยมาก ขอชิมปูหน่อย เนื้อปู อร่อยมาก
เดี๋ยวลืมชิมไหมตัวนี้
ครัว อันนี้คือร้าน วังมุกนะฮะ ใครที่มาบางแสนก็อาจจะมาได้นะฮะ อ่ะ มาได้นะฮะ มากันเยอะๆ อืม
อืม
อร่อยมาก
โคตรดีอ่ะ
ขอ
เดี๋ยวเขาจะกลับมา
เดี๋ยวเอาอะไรปูหรือกุ้ง
อืม
ไม่ได้ถ่ายรูปปูเลย
ไม่ต้องบอก
ไปถ่ายรูปปูให้หน่อย
ขอตัวไปทานข้าวก่อนนะคะ บ๊ายบาย
มาแค่ทำไมเลย
ใกล้ดีเนาะ และอร่อย
เราจะมาชิมกุ้งกันนะ โอ้กุ้งเข้าจมูก <laughs> อร่อยมาก
เนี่ยครับ
อ่า และตอนนี้เราก็กินข้าวเสร็จแล้วนะครับ อร่อยไหมคะ
เย้อร่อยค่ะแต่วันนี้จะไป
จุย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 
ไม่รู้เหมือนกันว่าไปไหนนะฮะแล้วไปอ้า
จะไปหาลิงจะไปหาลิงนะคะ
ชวนนะ
โอเคโอเคบอกเลยนะอร่อยมากครับ อาหารอร่อยมากชอบอะไรมากที่สุดคะ
โชว์ป
พีู่คะ
อ๋อปู
ขอบคุณค่ะ
อ่าเออ
มามา
นะครับ
หมดหมดหมด
ผม ของผมที่ชอบก็คือกุ้งแช่น้ำปลาของโปรดผมเลย
หมดหนูบอกหมด
ไหนมด
ที่พี่เซฟตีนั่นแหละ
มดอยู่ไหน ไม่ใช่ อร่อยมากเลยฮะ ใคร
ได้เปรียบเลยนะ
ใครมาบางแสนก็
ซ้ายซ้ายซ้ายอยากไป
เอ่อมามาร้านนี้ได้นะคะ ชื่ออ่า วัง
มุก
วังมุกนะฮะ ร้านวังมุกนะฮะ
อยู่บนเขาสามมุก
อยู่บนเขาสามมุกนะครับ ก็ ก็มากันได้นะครับ
รู้แล้วรู้แล้วพูดครั้งเดียวมามารู้แล้ว
แล้วเดี๋ยวเราเราจะไปไหนกันเรายังไม่รู้นะฮะเดี๋ยวไปดู
ไปหาไปเอากล้วยค่ะไปอย่างแรกนะคะไปเอากล้วยแล้วไปเอา
อ้อทิมตา
ไปเอากล้วยแล้วไปให้อาหารกล้วยนะคะ ให้อา
<laughs>
ให้อาหารลิงนะคะ
โอเค
ไปเอาลิง
ประมาณนั้นนะครับ งั้นเดี๋ยวเราเอาไปให้อาหารลิง <laughs> เอาไปให้อาหารลิงเบล ลิ้นพันนะฮะ อ่า เดี๋ยวเราไปให้อาหารลิงกันนะครับ
โอ้ย
อุ้ยร่วง ให้อาหารลิงกันนะครับ
พัน
ไปเลย โอ้โห นั่งกินตรงเนี้ย
กินจนอ้วนไข่ท้องอย่างนี้
เอาไปให้ลิงเขาหิวแล้ว
อยาก รู้ได้ไง
ดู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 
เว้
โอ้
ยเว้ยเย้
โอ้โอ้โห โอ้โห
ยืด
ใกล้มาก รู้สึกถึงความใกล้ป๊าป๊ามันมองไม่เห็นกล้วยหรอกมันหลงไปตรงนั้นอ่ะ
อย่าติดกูนะ
โอ้ ตัวเบลเลอร์เลยอ่ะ
ตกใจหันหน้ากล้อง หันกล้องหน้ามา ทำไมหน้าเหมือนฉันจังวะ
แล้วเดี๋ยวป๊าป๊าค่อยๆหยอดให้นะ มันจับไปไปหน่อยจับไปไปไม่จับ
ดีเจลบจ้ะ
นะ
โอ้เขากินเขาชอบข้าวโพดนะ
แล้วกันแล้วกันดูดิดูดิถอยมาถอยมาไม่
คงเบื่อกล้วยนะเขาว่านะ
อันนั้นแตงกวา
เอ้ยมาอีกแล้ว
<laughs> พี่อัน